ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทาง เลขสูตรสามตัวตรงโต๊ดนะครับของเจ้เอี้ยงนะครับเนาะครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านของเจ้เอี้ยงนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาแนวทางเลขสูตรสามตัวตรงโต๊ดของเจ้เอี้ยงจะเป็นแบบไหนนะครับงวดเมื่อกี้ก็ไม่เข้านะครับผม งวดนี้เจ้เอี้ยงมั่นใจว่ายังไงต้องมานะครับเอา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแนวทางตัวเลขของเจ้เอี้ยงงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นแบบไหนโอเคครับเดี๋ยวเราเราเข้าไปข้างในนะครับไปรับชมรับฟังสูตรสามตัวตรงโต๊ดกันครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่าสวัสดีทุกทุกช่องจ้า
วันนี้สูตรไหนครับเจ๊
เอ่อ
สวัสดีเจ้เอี้ยงเด้อจ้าเด้
วันนี้มาว่าสิมาเอา
อ
เอ่อปล่อยสูตรสามตัวตรงตัว
สามตัวตรงโต๊ด
สูตรสามตัว
ซึ่งงวดที่แล้วหลุด
<laughs> งวดนี้ผมไม่ซื้อได้งวดนี้
เออ
สามตัวตรงโต๊ด
แต่ว่างวดนี้น่ะ เหมือนทุกงวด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  ที่ออกมาตรงๆเลย
เออ
เหมือนกันเลย เขาคิดว่าบ่หลุดงวด
ยังไงกับบรุษเราอะ
แม่นงวดนี้
ค่ะ
อืม
งวดบางนั้นบ่เหมือนเลยที่บ่เหมือนหมู่
อ่า
เอ้า
ที่เขาลงมาลงมาหางวดที่งวดหางวดเดียวลงมาที่บ่เหมือนกัน
จ้า
ครับ
แต่ว่างวดนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลยตัวเลขก็เหมือนกันเด๊ะๆเลย
เหมือนกันกับสูตรสองตัวบ่ค่ะเจ๊
เออเหมือนกับอ่างวดที่มันบ่หลุดจากอย่าง
อ๋อ
อ่า
นี่งวดบางหันที่มันมันบ่เหมือนไผงวดบางหันเป็นตัวสวยเนาะ
จ้า
ครับ
จ้า
เป็นเลขสวย
ในแค่มีลีนะพี่น้องวัดติดทันมาก
อื
แต่ว่างวดนี้น่ะบอกกันเลยว่าผู้ใดเห็นนะสิออกได้ยังไง
ม อะ
คนที่ว่าแบบนี้เลย
อืม
แบบนี้แหละชอบแบบนี้แหละ
<laughs> เจ๊อันอัน
แบบนี้แหละ
เจยัง
แนวเรียกว่าสวยนี่มันบ่
เจยังมาแบบนี้แหละชอบแล้วอะ
ว่า
เออ
แบบนี้แหละ
เด็กงามมันบ่ออกเพิ่นว่า
แม่เลขงามบ่ออก เพราะว่า ปีนี้น่ะเลขสวยมันบ่ให้ออก
อืม
เอาให้ออกเนี่ยที่บ่สวย
เด็กบ่สวยเด็กสวยออก
ครับ
เอ่อ
มาดูแล้ว
แม่นลอตเตอรี่ที่บ่สวยนั้นมันบ่ได้ขาย
<laughs>
มันได้ขายแต่ลอตเตอรี่สวยๆอัน
ก็
จ้า
นี้เลขเอ่อลอตเตอรี่บ่สวยบ่ได้ขาย
อืม
เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่ผู้หาลอตเตอรี่ที่มันบ่สวยนั่นแหละ
ครับ
จ้า
ไปจังศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ไปจังซั่นเขาสิหาไว้เลยเพราะว่ามันเป็นเงินเป็นคำ
จ้า
เป็นเงินเป็นคำ
ถ้าตัวสวยน่ะเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนั่นน่ะมันสวย
อ๋อเพิ่นมักเลขบ่งามเจ้เอี้ยงเพิ่นมักบ่คือหมู่เด้
แม่น
<laughs> ครับผม
พี่น้อง
มาเก็บ่งามเพราะว่าตาม ตามสถิติที่มานี่มันสิมันสิเป็นเลขที่บ่สวยเลยล่ะ
อืม
เลขชนิดที่ว่าอ่ะใครเห็นไหม
อืม อืม
ครับ
อ่ะ
เป็นเลข
อันนี้สถิติเก่า
ค่ะ
สถิติเก่า เห็นไหมไม่มีเลขสวยเห็นไหม
ไม่มีเลขสวย อันนี้สถิติเก่าค่ะ
อ่า มันจะเป็นแบบนี้เลย
ครับ
งวดใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบก็สวยเลยไหมไม่สวยนะออกตรงๆเลยเห็นไหม
อืม
แม่นอยู่ค่ะ
เนี่ยอ่าเป็นสิบนะเห็นไหมสังเกตดูวันเลขสองตัวนี่สิมีสิบงวดใดมีสิบออกงวดนั่นสังเกตบ่ นี่มีสิบเห็นไหม
<laughs>
ครับ
ออกตรง
เป็นเป็นเลขคนบ่มักเนาะ
เมียน งวดนี้ก็มีสิบเห็นไหมออกไหมเห็นไหม
เอ
อ่า
อ่า
อ
งวดนี้ไม่มีสิบ ออกขาเดียวเนี่ย
ครับ
อืม
เห็นไหมงวดงวดนี้ไม่มีสิบออกขาเดียว
มันมากจะออกเลขคนบ่มักค่ะพี่น้อง
เนียน เนียน อ่างวดนี้ก็มีสิบเห็นไหม
อื
อืม ออก
ม
ออกตรงๆเลยไหม
ถ้ามีสิบนี้ออกใช่ไหมเจ๊
เออสังเกตดูนะงวดนี้น่ะสวยไหมงวดงวดก่อนนะงวดงวดก่อนน่ะสวย
ค่ะ
ไม่มีสิบ
อืม
หลุดล่วงเลยเห็นไหม
ครับ
เลขงามเนาะบางหันบ่เข้าเลย
อ๋อ เนี่ย
อืม
งามมาของงวดนี้
มีสิบ
งวดนี้ไม่สวย
สิบ
เอาละครับ อืม
โอ้
งวดนี้มีสิบเลยอย่าลืม
มันมีฮอดเลขตัวเก่าพี่น้องบาดนี้
แมน เอ่อมันเหมือนบอเหมือนเหมือนเหมือนนี่บอ
อืมนี่ล่ะมันสิออกตัวมันบ่งามนี่ล่ะเนาะ
นี่ งวดใหม่
งวดใหม่
อันนี้เก่าแล้วจ้ะอันนี้เก่า
ครับ อันนี้
อืม
อันนี้ใหม่
เก่า
อันนี้มาใหม่
อันนี้ใหม่ ไม่อ่าหลักร้อยอยู่ที่หนึ่ง
งวดนี้หลักร้อยอยู่ที่หนึ่ง
แม่
งวด งวดก่อนห้า
งวดก่อนห้า
แต่หลุดเนาะ งวดก่อน
หลุดหลุดหลุดนี่ห้าไม่หลุดงวดนี้หลุด
ครับ
หลุดหลุดเขาประกาศกระบาดให้ดูเลยว่าคือเขา
ครับ
เขาสิว่าเขาสิว่าไปจับเลขบามันหลุดแล้วเขาจะเป็นยัดให้มันเข้าเขาเขาบ่ได้ยัด
ครับ หลุดก็คือหลุด
อืม
หลุดหลุดก็คือหลุด
อืมเฮากาไว้เลย
เพราะว่ามันมาอ่ามาสี่งวดห้างวดหลุดเนี่ยบอก
ครับ
อ่า ถ้ามันได้หลุดแล้วมันก็เดินต่อ
แต่ว่ามันก็เข้าหลายงวดอะค่ะเจ้เอี้ยงมันก็จังหลุดเนาะ
อ่ะกะสี่งวดนี้งวดที่ห้า
อ่าเข้ามาสี่งวดเนาะ
อ่า อ่าแล้วก็
เข้าสี่งวดแล้วแหม
อยากให้ เอฟ ซี สังเกตมึงว่า เลขเขาก็สวย
จ้า
ครับ
แต่ว่าสังเกตว่า มันมีสิบ
อื
สังเกตว่ามีสิบ
ม
งวดใดที่มีสิบและงวดนี้ไม่มีสิบไหม
แม่น
เอาสิบห้าผมก็มาตัวนี่
อ่า
ไสล่ะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
ว้าย อุ้ย
<laughs>
อย่ายุ่งนะ
ไสเดี๋ยวนี้
<laughs>
งวดนี้ก็มีสิบไหมออกไหมศูนย์หนึ่งสองเห็นไหม
อ๋อสามตัว
ครับ
อ่าถ้าในสูตรนี้มีสิบมันจะออกเลยล่ะ สังเกตแล้วเขามานอนสังเกต
เออ
อืม
เบิ่งเอา งวดไหนที่ทำให้ไปได้เป็นสิบเห็นไหมงวดนี้ก็มีไหม
ถ้ามันมีเลขสิบติด
ครับ
ใช่มันออกมันจะออกไหมเห็นไหม
ค่ะมันสิออกในสูตร
นี่มันมีสิบไหมออกไหม
ค่ะ
โอ
หนึ่งสอง้ สาม
แต่ว่าเลขก็บ่งามอีหลีเนาะ
สี่ นี่งวดที่ห้า
อืม
ครับ
หลุดงวดว่าหันหลุดจ้ะหลุดก็คือหลุดเขาสิบ่ได้ยัดตัวเลขเข้าไปเลยว่า
ค่ะ
มันบ่หลุดเขาสิบ่ยัด
ค่ะแต่ว่าเลขที่มันหลุด
ครับผม
เอ่อหลุดก็คือไปหลุดเลย
นี่มีแต่ตัวงามๆเลขงวดที่แล้วนี่
อ่ะ เนียนไม่แต่ตัวคือสวย
มีแต่ตัวสวยๆเลขหลุด
แต่ว่างวดนี้
ครับ
วันนี้ขอโทษแดงเลขหนึ่งซ้ำสั่งหลังเลย
มีแต่เลขหนึ่งเนาะเจ๊เนาะ
หนึ่งคือหลายเลยค่ะ
นี่หนึ่งเลย
แม่นเบิดเลย
เก้าไว้จ้ากระตัว
อันนี้เป็นสูตรแม่นบ่ค่ะเจ้เอี้ยง
จ้าเป็นสูตรสามตัวตรงตัว
โอ้ค่ะอันนี้เฮ็ดไปตามสูตรเด้อค่ะ
แต่ว่าที่เขา สมมันใจเป็นอย่างบอกที่เขาบอกว่า ถ้าเราทำออกมาแล้วมันมีสิบเห็นไหม ถ้าเราทำออกมาแล้วมันมีสิบเห็นไหมมีสิบไหม
ครับ
เห็นไหม อ่าทุกงวดที่มันมีสิบเห็นไหมมันจะออก มันจะออกตัวก็สวยดอก
อืม
วันนี้ก็เลยว่าค่อนข้างมั่นใจ แต่ว่าบ่รู้ว่าสามตัวจะเข้าบ่
ครับ
แต่ว่าอ่าตาม ตามเอ่อวิเคราะห์เบิ่งเนาะวิเคราะห์เบิ่งว่า เอ่อที่เขาเฮ็ดออกมาแล้วมันได้สิบมีสิบมีโตมีสิบมีสิบมีศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ
จ้ะ
คือ คือมันออกมาทุกงวดเนี่ย
จ้ะ
ครับผม
ที่มีงวดก่อนเนี่ยบ่มีเนี่ยบ่มีงวดเดียวที่บ่มีนะ
อืม
อ่าไม่ไม่มีสิบใช่ไหมเจ๊
ใช่ไม่มีสิบนะ
ครับ ทุกงวดนะมี
แต่ว่าอั่นนี่แหม่หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่แหม่
ใช่
หืม
งวดเนี่ยมันไม่มันบ่มีศูนย์เลยนะงวดเนี่ยบ่มีศูนย์เลย
นี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็มี
ร้อยหนึ่งกับพี่เลยพี่น้อง
อันเขาปล่อยหลายรอบแล้วเด้นี่บ่บ่เขาจักเที่ย
หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่แหละครับ
สิมาเขารอบนี้ว่าจัก เพราะว่ามันตรงสูตรเลย
แต่ว่ามือไปอ้อมแล้วดี
อ่า
เจ้เอี้ยงเห็นเลยพี่น้อง
อืมเห็นตัวใดค่ะ
เลขตัวนี้แหละเลขศูนย์ศูนย์นี่แหละ
เอาศูนย์ศูนย์จะเป็นไปได้ยี่บ่ฮะคิดว่า
เต้ จังว่า
แต่ว่าที่
อืม
บ่แน่เด้
จริงก็บ่แน่ แต่ว่าคันเพิ่นนั่น เอฟ ซี ว่าตัดนะจ๊ะมันออกแล้วคือจังสิบสองออกแล้ว
ค่ะ
สิบออกแล้ว สองศูนย์ออกแล้ว
ครับ
เนาะนี่มีสามตัวนี้ออกแล้ว
อืม
อยากตัดก็ตัดออกก็บ่เป็นหยัง
อืม
แล้วก็หนึ่งสองศูนย์นี่มันออกไปแล้ว
ค่ะบ่แน่เด้ค่ะ
มันออกศูนย์หนึ่งสองเนาะ
สามารถกลับมาออกอีกได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้
อ่า เนี่ยตัวนี้ก็ออกแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
เห็นว่ามันออกมานะมันมีตัวสวยเลยเห็นบ่เนี่ยเนี่ยมันออกแล้วมัน่เนี่ย
แม นมันสอบออกตัวบ่สวยนี่ล่ะ
เออ งวดก่อนเขาก็แปลกอยู่ว่ามันเป็นอย่างคือจังบ่มีศูนย์ศูนย์ก็บ่มีจักรตัว
ก็เลยหลุด
เออเขาก็คิดบางดูมันบ่มีเด้ ดูงวดที่ผ่านมาดูสิเป็นตะออกบอกว่าเป็นตะออกแค่กระเม็ดเลย
ครับ
อืม
ออกสามตัวตรงเลยเนาะ
เออ
งวดศูนย์หนึ่งสอง
นี่เห็นไหมไม่สวยนะ
ครับ
แบบนี้ยิ้มใจเลยนะ
อืม ยิ้มใส่เลย
เจ้เอี้ยงมากเลยพี่น้อง
เจ้เอี้ยงมักเลขบ่งาม
เลขสูตรตัวนี้ออกมานะ
อ่าถ้าแบบนี้นะซื้อ
เลขที่
เอ่อเขาสิเอาฟังงวด
เขาบ่บ่ฮิตกัน
งวดก่อนๆที่เขาเอามางวดแรกงวดนี้
ค่ะ
งวดนี้นะ
ครับ
อ่า เอฟ ซี บางงวดหกร้อยหกร้อยสิบอ่าจ้ะจ้ะ
อืม
อ่า
เขาบอกตรงว่าเขาบ่ได้ซื้องวดนี้เขาเอามางวดแรก
อืม จ้ะ
ครับ
เขามานั่งเมืองว่ามันจะออกไปได้จังไดเอ้าลองมึงดูมันจะออกตัวใดในเมื่อตัวใดก็บ่สวย
อืม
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 ตัวใดก็บ่เหมือนบ่เหมือนท่านนั่นบ่เหมือนท่านนี่ใช่ไหม
จ้ะ
มันหาออกมาออกมาล่างสิบเนี่ย
อืม
แม่นอยู่
ออกล่างสิบออกบนสิบแปด
ครับ
คาดบ่ถึงว่าสิมาสิบเนาะมื้อเนาะ
แม่นเขาก็เลยตะลึงมาเอาเลขบ่สวยนี่มันออกมาได้ไงมา
<laughs>
<laughs> เขาก็เลยรอบสองเขาก็เลยมาซื้อเลยนะเขาก็เลยมาต่ำตัวกับต่ำอันนี้ล่ะ
ค่ะ
รอบนี้เขามาลุยอีกมาลุยอีกเขาก็บ่ได้สามตัวเขาได้สองตัว
ครับ
งวดนี้จะค่อยได้สามเพราะว่าเป็นอย่างเลขบ่สวย
เลขว่าสวย
อืมเลขไม่สวย
เลขไม่สวย
มักออกพี่น้อง
จ้าเลขบ่สวยมากออก สังเกตมึงได้เลยจ้าเลขที่บ่สวย เลขที่เป็นติดหนึ่งติดศูนย์ติดสองจังซี่
อัน
ครับ
อ่า เลขสิมา
แต่ว่าอันสอบสอบถามเจ้เอี้ยงจักหน่อยเนี่ยพี่น้องบัดนี้
จ้า
ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้ค่ะ ว่าเจ้เอี้ยงฝันดีไปค่ะงวดนี้ฝันบ่ตั้งแต่ปล่อยเลขมาจ้ะ
อ๋องวดนี้บอก <laughs>
ฝันเกี่ยวบ่
ฝันดีปะกะถือว่าฝันดีบ่กะบ่ว่าถือฝันว่าฝันดีกะฝันธรรมดาเฮานี่ล่ะจ้ะ
ฝันว่าจังได๋
ฝันว่าเพิ่นเอาก็สิว่ามีเก้าก็ว่าบ่มีเก้าเนาะ
อืม
แล้วเฮามั่นใจเจ็ดเฮาฝันเจ็ดเลยนะเพราะว่าเจ็ดเลขเจ็ดมันซ้อนกันสองอันเฮาฝันเจ็ดเฮาฝันว่าเพิ่นเอาปลามาให้
จ้ะ เอาปลามาให้
แม่นแต่ว่าในสูตรเฮาหันเป็นอันมันเป็นเจ็ดเจ็ดสองสูตร สูตรแรกก็เป็นเจ็ดสูตรที่สองก็เป็นเจ็ด
อืม
เอ่อแต่ว่าท่านไหนที่บ่มาก็อย่าแต่ว่าสูตรของเฮามาเฮาเฮาจับเลย คือมันชนเจ็ดคือจังหวะบางคนมันชนหกชนหก
อืม อืม
มันก็มาหกเก้าอันนี้ชนเจ็ดเจ็ดชนกันทั้งสองอัน
อืม
มันสิมาเฮาว่ายังไงก็มาเจ็ดนะว่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ด
ค่ะมาแล้วรักเจ็ดนี่ต้องมา
หนึ่ง เอ่อเจ็ดสองนี่เนี่ย แต่ว่าในหลักเจ็ดหลักบนเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นบนเวลาเขาฝันเห็นป่าน่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าป่าบ่ตายป่าอยู่ในน้ำ
ฮะปลาบ่ตาย
แม่น
ปลาอยู่ในน้ำ
แม่น
น้ำก็เป็นหนึ่งแล้วพี่น้อง
อืม
ปลาอยู่ในน้ำเด้อ
แต่ว่าหลักเจ็ดอันอ่าเขาบอกกันกันอยู่กับอ่าหมู่เพิ่นเลขเพิ่นว่าเอาเจ็ดเฮามาบน แต่ว่าในสูตรนี้มันเป็นสูตรบน
จ้ะ
มันมีเจ็ดที่สามตัว มีเจ็ดที่สามตัว
อืมแล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะเนาะ
แม่นเฮาก็บ่ได้ฟันธงว่ามันออกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตามให้ให้เจ้าของสูตรที่เฮ็ดมาเนี่ยน้ำบ่ดาเขาเป็นเจ้าของสูตรเขาเฮ็ดมานะถ้าเป็นแบบนี้อะนี่เขามาเบิ่งย้อนหลังได้หมดเลย มันสิเป็นเลขแบบนี้เป๊ะๆเลยที่มันออกสามตัว
จ้ะคือเจ้เอี้ยงจะมักพิเศษรักเจ็ด
แม่นเจ็ดเจ็ดนี่ซ้นสูตรสองสูตร
ครับผมวันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้เอี้ยงนะครับเนาะเป็นเลขสามตัวตรงโต๊ดนะครับผมครับงวดเมื่อกี้ก็หลุดนะครับผมงวดนี้เจ้เอี้ยงบอกมั่นใจมากเลยนะครับเนาะเป็นสูตรสามตัวตรงโต๊ดนะครับนี่นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าชอบแนวทางของเจ้เอี้ยงนะครับเนาะเป็นเลขสามตัวนะครับครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ